สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นฤกษ์งามยามดีที่เราจะมาแกะลายเส้นของเราให้ดูก็แล้วกันนะคะว่า ก่อนที่เราจะวาดหรือว่าลงลายเส้นจริงในงาน ภาพทุกภาพที่เราวาดเนี่ยเราจะเริ่ม ทำยังไงอะไรแบบไหนนะคะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ทำให้ดูตั้งนานแล้ว ขอมาเป็นศตวรรษแล้วก็ไม่ยอมทำให้ดูสักทีก็เนื่องจากว่า ขาตั้งกล้องของเราเนาะถ้าเราตั้ง กล้องประมาณนี้แล้วเวลาเรานั่งวาดภาพหัวมันชอบชนกับกล้องนะทุกคน ไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะอ่ะยอมที่จะแบบยืนวาดภาพก็แล้วกันหัวจะได้ไม่ไปชนกับขาตั้งกล้องนะคะ ก่อนที่เราจะไปวาดภาพนั้นเรามักจะร่างภาพคร่าวๆในกระดาษ A4 ก่อนเราจะ ร่างแบบหยาบโลนมากนะคะจะไม่ได้เก็บรายละเอียดอะไรมากมายเนาะจะร่างภาพแบบหยาบๆพอให้รู้สัดส่วนคร่าวๆว่าเราอยากจะใช้อนาโตมีประมาณไหนโอเคร่างหัวเป็นรูปวงรีแล้วเราก็ ร่างมาที่ไหปลาร้า เวลาเราวาดไหปลาร้าแล้วเราจะรู้สึกว่ามันวาดแล้วมันดูสมจริงว่ามันควรจะไปยังไงต่อ และเวลาร่างภาพเราจะใช้เส้นเยอะมากไม่ว่าจะขีดเส้นหัวไหล่เป็นเส้นตรงก่อนว่าควรจะเอียงไปแบบนี้เนาะมุมแบบนี้เราอยากได้แบบไหนอะไรประมาณนี้ พวกมือพวกแขนพวกขาถ้าเรายังวาดไม่คล่องนักก็สามารถหาตัวอย่างหรือว่าหาเรฟมาเรฟได้นะคะ และก็ถ้าแบบบางทีเราอยากได้มุมแบบเนี้ยมันหาตัวอย่างเรฟไม่ได้ก็ถ่ายรูปจากมือของเราก็ได้ลองทำมือให้เป็นในแบบที่เราอยากจะวาดดูนะคะแล้วก็ ค่อยๆฝึกวาดไปเนาะจริงๆการวาดพวกนี้ถามว่าอยู่ๆทำไมเรามาร่างโครงสร้างพวกนี้ได้เลยเนื่องจากว่าเราเคยทำงานแนวเนี้ยหรือวาดแนวพวกตัวบิดตัวเอียงประมาณนี้ มาหลายภาพพอสมควร จริงๆวาดแค่ภาพเดียวสมองมันก็จะจดจำแล้วว่าโอเคเราเคยวาดแบบนี้มาทีนี้เราจะค่อยๆแกะลายของมันออกได้เองนะอันนี้เรื่องจริงนะทุกคน ถ้าเราได้เคยวาดสักครั้งสองครั้งอ่ะมันจะเริ่มจดจำสรีระตรงเนี้ยได้เองแล้วก็เนี่ยดูงานของเราได้เลยเราทำมาแบบ หลายแบบคือแต่มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็วาดผู้หญิงแนวๆเนี้ยออกมาเยอะอยู่พอสมควรซึ่งสมองของเรามันจดจำแล้วอะว่า มันควรจะเป็นประมาณนี้นะอะไรประมาณนี้แล้วค่อยดัดแปลงเอาว่าจะ หันไปมุมไหนอะไรยังไงอะนะคะ พอเราเริ่มวาดเริ่มทำแนวนี้มากๆเราจะเริ่มมีความแบบอยากจะได้มุมที่แตกต่างออกไปแล้วอยากจะให้มุมขวามือเนี่ยมีความเล็กและแคบลงมุมซ้ายมือจะเป็นด้านกว้างขึ้นเห็นไหมเส้นของเราด้านซ้ายอ่ะเส้นมันจะตีกว้างขึ้นฝั่งนู้นมันจะแคบลงเพื่อให้ดูแบบลักษณะมันมีดูแปลกใหม่มากขึ้นมันจะเริ่มดัดแปลงเอาเองนะทุกคน ส่วนเรื่องขาหรือว่าเท้านั้นอ่ะจริงๆตัวเราเองเราก็ยังไม่เคยได้ฝึกวาดเท้านะเราอาจจะวาดแค่เป็นโครงสร้างแบบคร่าวๆหยาบๆไปก่อนนะคะ เราจะร่าง ไปจนถึงขาเลยนะมันจะได้ดูแบบ make sense ว่า ร่างกายมันควรจะหันไปแบบนี้นะมันบิดขนาดนี้ควรจะหันไปประมาณไหน เวลาเราวาดออกมามันจะได้ดูว่า ภาพไม่ดูแปลกไปอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ ถ้าไปวาดจริงเราวาดแค่ครึ่งตัวนะเราไม่ได้วาดเต็มตัวนะคะเราก็จะร่างภาพพวกนี้ออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไป ปรับภาพให้มันดู สมส่วนดูดีมากกว่าที่เราร่างอยู่แล้วเนาะภาพสำหรับภาพจริงอะ ภาพร่างๆก็แค่ดูไว้คร่าวๆเป็นอนาโตมีที่เราอยากจะใช้แค่นั้นเองนะคะ เราก็จะร่าง ประมาณนี้แหละทุกคนจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากเนาะ ทุกคนก็ลองฝึกแบบ ฝึกร่างๆต่อให้ร่างไม่สมส่วนร่างไม่เป๊ะก็ไม่เป็นไรนะฝึกไปก่อนทุกคนให้สมองมันได้จดจำว่าเราเคยร่างภาพมุมนี้มานะแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกแล้วค่อยๆปรับเส้นให้มันดูดีขึ้นแค่นั้นเอง ทำไปบ่อยๆเดี๋ยวมันก็เริ่มชินนะคะคลิปนี้เราจะไม่ขอวาดเรื่องของหน้าตาให้ดูก็แล้วกันนะคะอยากจะแบบสอนเรื่องการวาดแนวพวกภาพอนาโตมียังไงนะคะสำหรับ การวาดหน้าตานั้นเราวาดออกมาหลายคลิปแล้วนะคะใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาดูกันได้ถ้าอยากจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องหน้าตาหรือว่าลายเส้นหน้าตาที่เราชอบวาดนะคะ คราวนี้เราก็จะมา ร่างเส้นจริงที่จะใช้ในการวาดแล้วก็เอาไว้ลงสีน้ำนะคะก็จะใช้บนกระดาษพีระมิดนะคะ การที่จะมาวาดเส้นจริงหรือว่างานที่เอาจริงแล้วเราก็ยังมีความแบบร่างภาพเบาๆให้เขาอยู่นะคะเพราะว่า เราก็ไม่ได้ว่าแม่นอนาโตมี่อะไรขนาดนั้นนะทุกคนเราก็จะยังมีความแบบร่างๆเขาอยู่นะ มันจะได้ดูสมส่วนเนาะแต่อย่างน้อยการที่เราไปร่างภาพไว้ในกระดาษ A4 เนี่ย อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าเรากะประมาณขนาดนี้ มันเคยผ่านมือแล้วผ่านความจดจำของเรามาบ้างแล้ว เราก็จะได้แบบวาดไปต่อถูกอะเนาะเราก็เลยมันรู้สึกว่ามันก็ไม่ยากมากเท่าไหร่เหมือนตอนที่เรานั่งคิดอะไรประมาณนี้เนาะ ร่างจริงก็ไม่มีอะไรหรอกก็ทำคล้ายๆอันแบบเดิมนั่นแหละแต่แค่ปรับขนาดให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองเพราะว่า ภาพนี้เราจะวาดแค่ถึงช่วงเอวเลยมาสะโพกนิดนึงแค่นั้นเองนะคะแต่อยากได้อนาโตมีความแบบหน้าตาความแบบ เส้นผมพลิ้วความแบบมีหน้าอกหน้าใจอะไรออกมาให้เห็นเด่นชัดนิดนึงนะคะ สำหรับเรานะต่อให้วาดชุดหรือว่ามีชุดอะไรเข้ามาด้วยเราก็จะร่างเป็นโครงสร้างแบบนี้คร่าวๆให้เขาด้วยเนาะมันจะได้เห็นความสมส่วนว่าเอวมันประมาณนี้เนาะสมมติถ้าเราเอาชุดลงเลยอะวาดแบบชุดเลยเราไม่ถนัดนะมันอาจจะทำให้ภาพดูแบบไม่สมส่วนนะเราก็เลยจะขอร่างภาพพวกแบบเนี้ยไปด้วยเลยนะคะพอร่างภาพเสร็จแล้วก็อย่าลืมเคลียร์เส้นให้เขาด้วยนะคะเคลียร์เส้นที่เราไม่ใช้ออกไปด้วยเนาะ เอาล่ะทีนี้เราเริ่มมาเติมชุดกันดีกว่านะคะ เราวาดเป็นคานาเอะเนาะชุดเขาก็จะ ผ้าคลุมนี่ก็จะเป็นผ้าคลุมคล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกับพวกชิโนบุโคโจอะไรเงี้ยคือเราก็วาดบ่อยแล้วเนาะก็เลยไม่ได้มีความยากมากสำหรับเรานะคะเราก็เลย ร่างๆได้เลยไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากวาดบ่อยแล้วอะไรประมาณนี้ก็ส่วนมากวาดแต่ดาบพิฆาตอสูรนะเนาะคือไม่ใช่อะไรนะทุกคนภาพคานาเอะเนี่ยมีคนขอเข้ามาเยอะไงเราก็เลยรีบวาดให้ก่อนนะเดี๋ยวพอหลังจากสิ้นเดือนมิถุนาแล้วเดี๋ยวเราจะไปวาดแนวที่เราอยากจะวาดแล้วอะไรเงี้ยเลยรีบวาดให้ก่อนก็แล้วกัน เห็นไหมพอเรามีไหปลาร้ามี คอมีเส้นทุกอย่างเราจะได้รู้ว่าโอเคชุดมันควรจะไปต่อแบบนี้นะ มีหน้าอกประมาณนี้เราจะต้องแบ่งกึ่งกลางให้เขาด้วยว่า ช่วงกลางลำตัวประมาณไหนซึ่ง เราบิดทางขวาเยอะทางซ้ายเนี่ยก็จะมีความแบบแคบลงเนี่ยเนาะทุกอย่างมันก็จะเยื้องไปทางนั้นไง เราก็เลยจะวาดเอียงไปทางขวามือเยอะนิดนึงเนาะมันก็จะได้ภาพประมาณนี้นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นชุดต่างๆเราจะร่างแล้วก็วาดชุดเขาแบบเต็มรูปแบบเต็มสูบเลยนะคะไม่ว่าจะมีผ้าคลุมมาปิดมาทับชุดเขาอะไรยังไงคือ เราก็จะร่างแบบเต็มไปเลยเนาะ เพราะว่าเราจะได้รู้สัดส่วนไงว่า โอเค ผ้าคลุมปิดตรงเนี้ย เวลามันพลิ้วไปแบบนั้น เวลามันมีความบดบัง ของชุดเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นยังไง อนาโตมีมันจะได้แบบว่า ดูแบบไม่ลอยไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็จะร่างแบบเนี้ยไว้ ซึ่งเส้นร่างเห็นไหม พอเราเติมชุดเติมอะไรเข้ามา ทีนี้เราไม่ต้องลบเส้นบ่อย เส้นมันเลยดูสะอาด เพราะว่าถ้าเราไม่ร่างโครงสร้างของเขาไว้แล้วเราเติมชุดเลยอะ ซึ่งถ้ามันเบี้ยวขึ้นมาหรือว่าดูไม่สมส่วนขึ้นมาเราก็จะต้องลบงานเนี้ยบ่อยมาก มันจะทำให้เส้นไม่สะอาด ซึ่งเทคนิคเราก็จะมีแบบประมาณนี้เลยเห็นไหม ลำตัวเขามีขนาดนี้อะไรแบบนี้เราเติมชุดเข้ามาก็อาจจะใหญ่กว่าลำตัวเขานิดนึงอะไรเงี้ย มันก็จะได้ไม่ต้องไปลบ เส้นบ่อยถ้าเราเวลาเราทำพลาดวาดพลาดเกี่ยวกับอนาโตมีของเขาอะนะคะ เราก็จะ ทำแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องไปลบเส้นบ่อยมาก ลบแค่เส้นที่เกินมาอะไรเงี้ยก็ต้องลบออกเนาะ ตัวผ้าคลุมหรือว่าชุดมันก็ต้องมีความใหญ่กว่าตัวขึ้นมานิดหนึ่ง เราก็ต้องมีความอาจจะลบออกไปอะไรประมาณนี้ ส่วนเรื่องลายชุดอะไรเงี้ยก็คือทุกคนก็ลองไปวาดหรือว่าไปอะไรเอาเองเนาะ พวก รายละเอียดอะไรพวกนี้เราจะไม่พูดถึงมากก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าวันนี้มาเน้นเรื่อง อนาโตมี นะคะ ก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ เราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องการวาดภาพ อนาโตมี แบบ ช่องที่เขาสอนวาดแบบละเอียดละเอียดช่องที่เขาสอนวาดแบบเก่งๆนะ เพราะว่าเราสอนวาดภาพไม่เก่งนะคะ ทุกคนแล้วก็เรานั้นวาดพวก ภาพแนว อนาโตมี ไม่ค่อยแบบชัดเจนมาก เพราะว่า บางคนดูเราวาดอาจจะงงก็ได้นะคะ ว่าเอ๊ะมันวาดยังไงเป็นมายังไงนะ อะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าเราวาดในแบบของเราอ่ะมันไม่ใช่เป็นเทคนิคที่ ส่วนใหญ่คนเขาจะสอนกันอ่ะ เพราะว่าการวาดภาพโครงสร้างอ่ะมันจะมีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะคะ ในการใช้เส้นหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยอยากจะให้ทุกคนอ่ะไปศึกษาดูเพิ่มเติมกันด้วยนะ เกี่ยวกับการวาด เพราะว่าเราสอนเกี่ยวกับการวาดนะไม่เก่งนะทุกคน เราจะชอบเกี่ยวกับการลงสีมากกว่านะคะ อันนี้คือแบบพยายาม วาดให้ดูก็แล้วกันเกี่ยวกับงานลายเส้นว่าเราคิดยังไงวาดแบบไหน ก็เลยวาดให้ดูคร่าวๆได้ประมาณนี้นะทุกคน สำหรับ ใครอยากได้รายละเอียดเยอะๆ เกี่ยวกับการร่างเกี่ยวกับการวาดแนะนำให้ดูช่องที่เขาสอนเก่งๆ ใช้เส้นแบบเก่งๆ ก็แล้วกันเนาะทุกคน เราไม่เก่งนะเรื่องวาดภาพอะโอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Noomay Art ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ